ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เราจะได้ talk กับน้องเฟรมแบบเต็มๆเลย
ใช่ครับนะ แต่ก่อนที่เราจะท้อกันพี่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับซิงเกิลแรกมาก
อ่ะ
ณจุดนี้นั่นเอง
ณจุดนี้ครับ
ณจุดนี้เนี่ยนะฮะ
ก็คือได้ข่าวว่ามีทั้งพี่แมวพี่ดี้พี่โอม
แมว โอ้
ครับผม
ทำกันหมดเลย
สามเทพเลยนะฮะ
ใช่ครับผมสามเทพก็
เป็นยังไง พอได้ออกจากบ้านมาแล้วเราได้ทำงานกับสามคนนี้เนี่ยรู้สึกไง
อืม
จริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่มาออดิชั่นแล้วครับเพราะว่าก็รู้ว่าจะได้เจอพี่โอมพี่ดี้แล้วก็พี่แมวครับผมแล้วก็มีพี่ทาทาด้วย
อืม อ่า
ครับก็ดีใจตั้งแต่ตอนนั้นครับผมแล้วก็ตั้งแต่ได้เข้าบ้านมาตลอดระยะเวลา3 เดือนนะครับก็ได้คลุกคลีได้รู้จักกับพี่ๆเขาครับผมก็ทำให้การทำงานนอกบ้านง่ายขึ้น
อืม
ก็เลยมาทำซิงเกิลบอกโอ้สบายเจอกันตั้งแต่ในบ้าน
เออ
สบาย
แล้ว
คือเหมือนแล้วซี้กันอยู่
ใช่
เออซีกัน
แล้วเพราะว่าทำเพลงทำให้เพลงมันง่ายขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับผมกว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้มันต้องผ่านอะไรมามากมายเลยทีเดียวนะฮะต้องถามถึงความรู้สึกในวันนี้บ้างดีกว่ามีวันนี้มาถึงแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมก็ เป็นเพราะว่าได้แรงของทุกคนครับผมทุกคนช่วยกันทำให้ผมได้มายืนณจุดนี้นะฮะ
เออ
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ใช่แต่จริงๆเขาก็ผ่านอุปสรรคของเขามาเพราะว่าเราก็ติดตามจริงๆเขาออดิชั่นตั้งแต่7แล้วเกือบอีกนิดเดียวก็จะติดแล้วใช่
ครับ ครับผม
อืม
ไหมคะแล้วก็มา 8แล้วเป็นยังไงอุปสรรค
ใช่ครับ ก็มาแปด
ที่เราจะต้องผ่านพ้น
ไปปี7เหมือนกับยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปมากครับผม
อืม
อ่า
แล้วพอไปปุ๊บทำให้พอเราไม่เข้ารอบก็ทำให้รู้แบบข้อบกพร่องอะไรของเรา
อ่าอ่า
ท้อไหม
แล้วก็มา รุ่น8อีกรอบหนึ่งใช่
อืม
แต่ดีไม่ท้อเห็นไหมก็กลับมา
เออนะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แหละเขารู้แล้วว่าเราต้องไปแก้ไขอะไรต้องเพิ่มเติมอะไรอีกเลยได้มาเป็นหนึ่งใน
ใช่
AF8 แล้วก็ได้เขาเรียกว่าแฟนคลับดีๆอย่างนี้กลับมาอีกตั้งเยอะเลยนะครับผม
ต้องอ่ะถามถึงเพลงกระแสเป็นยังไงบ้าง
กระแสนะครับหลังจากปล่อยออกมาก็ดีมากครับผม
อืม
ติดชาร์ตหลายคลื่นก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ <laughs> ช่วยกันขอเพลงณจุดนี้ครับผม
นะฮะก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยขอเสียงให้ตัวเองหน่อยเร็วนะฮะแฟนคลับครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากอาจจะดีเลยแต่จริงใจเสมอนะฮะ
ใช่แล้วอ่ะแต่ว่าที่สำคัญนะคะเราอุบไว้ตั้งแต่ต้นอาทิตย์เลยนะคะว่าเฟรมเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะถึงเวลาที่เราจะได้รู้แล้วนะคะว่าแขกรับเชิญคนนั้นเป็นใคร
ใช่ครับ เป็นใครครับให้เลือกเลย
เป็นใครคะ
แขกแล้วครับ
เออ
แขกผู้มีเกียรติ
ครับผม
เกียรติผู้มีแขก
ใครครับ
เขามีฉายาด้วยนี่
หรือว่าแขกตี้เดี๋ยวพอแล้วก็ เป็นพี่ชายครับผมที่สนิทมากๆครับผมตอนอยู่ในบ้านครับผม
อืม
อ่ะมางั้นเดี๋ยวเราเจอเลยนะคะกับไทย AF8 ค่ะ
ครับ
ขอเสียงครับเชิญครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวอยู่มาใกล้ๆกันหน่อยนะ
เราอยู่แบบอบอุ่นอบอุ่น
อะไรแขกที่แขกที่เมื่อกี้
เฟรมอย่าไปนิดนึงอ่ะโอเค
โอเค
พี่นั่งมาเหรอเนี่ย นึกว่าเดินมา
แหม
ล้อเล่น
นะฮะนั่นคือ หนุ่มไทยนั่นเองนะฮะ
นี่เขาเป็นหนุ่มบ้านเดียวกันใช่ไหมคะไทยนี่เป็นสาเหตุที่
ครับ ใช่ครับ LA
LA 101
ครับ
LAOS ครับผม
ทำไมอ่ะลาว
ลาว
แม่คุ คุณไปว่าเขาคุณก็บ้านเดียวกันขอนแก่นเหมือนกัน
สาเหตุที่สนิทกันเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
เออจริงป่ะ
จริงๆคุยกันรู้เรื่องนะครับคุยภาษาบ้านเดียวกันอะไร
เออคุยไม่รู้เรื่อง
มีคนคุยกับผมรู้เรื่องด้วย
คือเป็นคนคุยในมุมมองความคิดใกล้เคียงกัน
อ่า
ใช่
มาจากบ้านเดียวกันด้วยทำให้สนิทกันง่ายมากนะฮะและจุดเริ่มต้นของความสนิทล่ะคุยเรื่องอะไรกันก่อนคุยเรื่องนี้ไหมอาหารการกินบ้านเมืองเราหรือเปล่า
มาจากไหน
จริงๆแล้วครับตั้งแต่ออดิชั่นเข้ามาปุ๊บ เราก็ได้มาย้ายมาอยู่ที่เดียวกันครับผมก็จะมีสี่อีสานมาอยู่ด้วยกันก็มีพี่เต๋าพี่ไทยผมแล้วก็
เออ ครับ
พี่ตั้มเออ
พี่ตั้มมารวมกันอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน
ฮะ
แล้วเพราะว่าก่อนเข้าบ้านมันจะมีเดือนหนึ่งที่ต้องไปทำงานหลายที่อะไรครับ
สีอีสานเลย
ครับผม
ต้องเดินสายก็เลยอยู่ด้วยกันก็เลยสนิทกัน
อ๋อโอเค
นี่เลยนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเขาสนิทกันจริงๆนะคะเพราะว่าตอนที่น้องไทยเนี่ยถูกโอนออกจากบ้านไปหนุ่มคนนี้
นะฮะ เออ ยังไงฮะ
โอ้โหร้องไห้ฟูมฟายเป็นบ้าเป็นหลัง
เหรอฮะจำกันได้ไหมฮะว่าร้องไห้กันขนาด
สงสารมาก
ถ้าจำไม่ได้เรามีภาพมาให้ดูด้วย
ไหน อ่ะไปดูภาพกันดีกว่าไป
ใช่
อ้ายออกมาแล้วเด้ ใจหายเนาะ ตั้งแต่แรกที่
อันนี้คือภาพที่เราดูกับตอนที่กลับมาใช่ไหมเราได้ดู
เฮา มาพ้อกันอยู่สะพานควายนั่น บักหล้าต้อง ขยันซ้อมเข้าใจบ่ ขยันซ้อมอย่าเล่นหลาย นอนเร็วๆอย่าอาบน้ำโดนเข้าใจบ่ เป็นพี่ชายที่ดีก็แบบคอยเตือนนั่นคอยเตือนนี่ผม พี่ไทยเป็นคนตลกมากครับ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขผมยังเสียดายเลยว่า น่าจะใช้เวลาให้อยู่กับพี่ไทยให้มากกว่านี้ในบ้านหลังนี้ครับ อ้ายออกมาแล้วเด้
อันนี้คือหลังจากที่ไทยออกแล้วที่ได้ดูวิดีโอตอน
ก็เหมือนใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ